สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงเคล็ดลับของการ setup ไวโอลินนะครับ หลายคนที่อยากจะรู้เรื่องของความลับในการ setup Guarneri แล้วก็ Stradivari Model นะฮะ Strad เนี่ยก็เรียกว่า Stradivari Model ชื่อเต็ม ในซ้ายมือผมนี่เป็น Stradivari Model ขวามือคือ Guarneri Model ตอนนี้เคยสอนไปในหลายคลิปแล้วว่าดูยังไงมันถึงจะรู้ว่ามันอันไหนคือ Strad หรือ Guarneri นะครับ Strad เนี่ยก็คือ บริเวณที่ F-hole เขาเนี่ยมันจะค่อนข้างราว หรือเรามีบรรทัดหนึ่งอัน เราสามารถวัดมันได้เลย บริเวณที่ C bow เนี่ยมันจะมีความสั้นกว่านะครับ ตอนนี้ตัว C bow ที่ผมวัดได้เนี่ย 7.9 พอผมมาวัด C bow ตัวนี้เนี่ย ตั้งเข้าไปเลยที่ตรงปลาย C bow ตัวนี้ผมได้ประมาณ 8.1 ก็ได้2 มิลต่างกัน แค่นี้ก็คือจะรู้แล้วว่าอันไหนคือ Strad อันไหนคือ Guarneri หรือถ้าเราดู F4 แม่นยำเราก็ดูเลย แต่มันต้องเลือกกับเครื่องที่เป็นระดับงาน Master Handmade นะ แต่ก็บอกเลยว่าเครื่อง Factory เนี่ย เขาไม่ผลิตหรอกครับ ไอ้ทรง Guarneri หรืออะไรนะเขาจะผลิต Copy แค่โมเดลเดียวคือโมเดล Strad แล้วก็ไม่ได้เป็น Stradivari 100%ด้วย ตอนนี้ความลับที่เรามาพูดถึงเรื่องของการ setup อันดับแรกเลยเราจะมาพูดถึงเรื่องของ string length string length หรือ vibrating range นั่นเองนะครับ vibrating range ก็คือการสั่นของเนี่ยนี่คือการสั่น ความยาวของสายนั้นนะครับ standard ที่เราหาข้อมูลกันอยู่ทั่วไป เขาก็จะบอกไว้เลยที่ 328 นะครับมิลลิเมตร ในตัวแรกนะ 328มิลลิเมตรเดี๋ยวให้กล้องเห็นชัดๆเลยมุมนี้ นะครับ 328 นะเป๊ะเลยนะ ดูตัวนี้ไปดูที่ Guarneri Model นะครับ อันนี้ Strad อันนี้ Guarneri Model
เท่ากัน
ประมาณโดยเฉลี่ยก็เกือบเท่ากัน แต่ตัวนี้รู้สึกว่าอาจจะต้องปรับนิดนึงนะ เพราะว่าเนื่องจากตรง F hole เนี่ยนะ ถ้าสังเกตนะ ผมให้กล้องมาดู คุณเห็น body stop นะครับ บริเวณนี้เขาเรียกว่า body stop นะครับ body stop มันไม่อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นผมต้องดีดมันไปข้างหลังหน่อยนึง อันนี้คือแค่เราดีดแค่นี้ก็เหมือนกับการที่เราเคลื่อน sound post นะครับในการ setup เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมวัดตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ได้แล้วนะ ประมาณ 28 นะ 28 ก็คือ 328 นั่นเอง ตอนนี้อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือบริเวณด้านหลังนี่แหละคือเคล็ดลับ แต่ในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึง เคล็ดลับตรงนี้เนี่ย เราต้องมาพูดถึงเรื่องของหางปลาก่อน ไม่มีใครเคยรู้เลยว่า หางปลาที่ใช้สำหรับไวโอลินที่เป็นทรง Strad ความยาวจริงๆอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วหางปลาที่ใช้สำหรับทรง Guarneri นั้นมีความยาวไม่เท่ากัน แต่เวลาเราซื้อขายกันในท้องตลาด เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ อลุ่มอล่วย เพราะเนื่องจากว่าการ setup นั้นไม่ได้ 100% นะครับคำว่า 100% คุณจะต้องไปหาหางปลาเลยที่เป็นสำหรับ Guarneri Model โดยเฉพาะ ความรู้ตรงนี้ให้ดูก่อน ตอนนี้เราวัดตั้งแต่ตรงปลายนี่ไปถึงด้านบนนะครับ มันจะอยู่ถ้าสำหรับ Guarneri เนี่ยความยาวของหางปลาจะอยู่ที่ 10 เซนติเมตรจุด8มิลนะครับ 10 เซนติเมตรจุด8มิล ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมจะนำมาทำให้ดูนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นทรง Strad พอดีตัวนี้มันติดไอ้นี่ไงมันติดไอ้ตัว chin rest เราให้ดูตัวนี้ ปลายเลยนะตั้งแต่ตรงนี้เลยปลายมันไปถึงตรงนี้มัน จะอยู่ที่ 11 เซนติเมตร แสดงว่าหางปลาที่ใช้ระหว่างทรง Guarneri และ Strad นั้นมีความยาวไม่เท่ากัน แต่บริเวณด้านหลังเนี่ย อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะอันนี้จุดสำคัญจุด peak เลย มันจะต้องอยู่ที่ประมาณ 54 หรือ 55 ตอนนี้ถามว่าทำไมผมจะใช้คำว่า 5.5 55 มิลลิเมตรนะครับใช้คำว่ามิลลิเมตร มันคือเรื่องของความยาวตรงนี้ วัดให้ดูใหม่ ที่เมื่อกี้เราบอกว่า 328 ใช่ไหมมิลลิเมตร divide by 6 328 หารด้วย 6 มันจะได้อยู่ที่ตัวเลขคือ 54.67 หรือ 54.6666 อะไรก็แล้วแต่ อันนี้พอดีเรากดเป็นแค่ 2 หลักนะครับ ถ้าเรากดเป็น 3 หลักเดี๋ยวผมทำให้ดู เอาใหม่ กดเป็น 3 หลัก นะครับ แล้วเรากดใหม่ 328 หารด้วย 6 divide by 6 นะมันจะเป็น 6 ก็คือเป็น 66 ไปเรื่อยๆ ในจุดที่กำลังจะบอกก็คือ ถ้าเรา measurement นะครับ ตรงนี้ถ้าเราได้ 5.5 นะครับ เสียงมันจะต้องได้อย่างนี้ด้วย คือเป็น octave กันระหว่างสาย G และสาย D ตัวนี้นะครับ แบบนี้คือมาตรฐานทำไมถึงตัวนี้มาตรฐานกว่าให้ดูที่หย่อง มันไม่โยกไม่งอเห็นไหมครับ ด้านหลัง 90 องศาเป๊ะ แล้วก็ measurement ตรงนี้มาเนี่ยได้ 5.5 ตัวนี้ 5.5 เห็นนะ หรือบางทีมันก็ 5 จุดเกือบ 5.4 อ่ะ ได้อยู่ 5.4 5.5 ที่ผมบอกว่า divide by 6 จากความยาวของ string length นะครับ สมมติว่าคุณวัด string length ของคุณได้ที่ standard อยู่ที่ 328 หรือว่า 329 ถ้า 329 คุณก็ต้องเอา 329 หาร 329 นะครับ หารด้วย 6 นะสิ่งที่ออกมามันก็จะกลายเป็น 54.8 ก็ผมตีไว้ 55 นะครับ แต่ว่าจะไม่ยาวนะ แต่ตัวนี้ผมหลอกคุณอยู่ใช่ไหมคุณเห็นขาหลังเปิดอยู่ใช่ไหม แต่สิ่งที่คุณได้คือเสียง แต่ถ้าผมทำตรง นะครับ อันนี้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์นิดนึงนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของ ซาวที่คุณจะต้องได้ยิน ไม่ได้ได้ไหม เพราะงั้นสิ่งนี้ที่คุณต้องไปแก้คือคุณต้องไปแก้ที่บริเวณหางปลา ที่ tailgut สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องความรู้นะครับที่จะมาสอน ตอนนี้ก่อนที่จะปิดคลิปผมจะโชว์ให้ดู 1 ตัว ตัวนี้ไวโอลินทั้งหมดที่เรานำมาให้ดูเนี่ยเป็นการ setup ของไวโอลินเหมิงเจียงซูนะครับที่บอกว่ามัน setup เฉพาะประเทศไทย แล้วก็ถูก Final Setup ที่ร้านอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจ นะครับ อันนี้คือเป็นรุ่นถูก ส่วนรุ่นนี้ก็รุ่นถูกเหมือนกันนะครับ ส่วนรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นถูกเหมือนกันนะครับ รุ่นแพงเนี่ย แน่นอนเขา set up 100%แต่ set up ยังไงก็ได้ให้มันได้ นะครับสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe บริเวณด้านล่าง แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปครั้งต่อไป สำหรับผมและทีมงานขอลา บ๊ายบาย